สวัสดีค่ะสำหรับคลิปต่อมานะคะ เราก็ได้ไปแก้ไขข้อผิดพลาดในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าทำไมค่ามีมันถึงเป็นพันนะคะ ก็มาที่ตรง อ่า ตรงเนี้ย อันที่หกที่เราไปทำ calibrate มานะคะ แล้วก็ พอไปทำ calibrate มาแล้วก็ไปทำ speckle ตรงนี้นะคะ แล้วมา single เหมือนเราจะผิดที่ข้อตรงนี้ geometric terrain แล้วก็ range dopper นี่ พอมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรง Digital Elevation เราต้องแก้เป็น เอ่อ เอส อาร์ ที เอ็ม Auto Download นะคะ แล้วก็มาแก้ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นค่าพิกัด ยู ที เอ็ม Automatic นะคะ แล้วก็กด Mark ออก นี่ค่ะ พอกด Mark ออกแล้ว วิธีเช็คง่ายๆก่อนที่เราจะไป Digitize ก็คือ เรามาเปิดที่คลิกตรงนี้แล้วก็มาเปิดที่ Info นะคะ แล้วก็เปิดแบนแล้วก็ให้มาคลิกที่ภาพ มันก็จะเป็นภาพที่ตรง sigma ตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นพันแล้ว เพราะว่าเราได้ไปแก้ไขตรงนั้นมา ต่อมาเดี๋ยวเราจะขอ Digitize อีกรอบหนึ่ง ก็คลิปที่แล้วเราบอกว่าทั้งมีทั้งแบบว่าให้ digitize พื้นที่น้ำแล้วก็ให้ครอบคลุม แต่ว่าเราสามารถ digitize ไปยังน้ำที่อยู่ในนาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเปล่าสวัสดีค่ะสำหรับคลิปต่อมานะคะ เราก็ได้ไปแก้ไขข้อผิดพลาดในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าทำไมค่ามีมันถึงเป็นพันนะคะ ก็มาที่ตรง อ่า ตรงเนี้ย อันที่หกที่เราไปทำ calibrate มานะคะ แล้วก็ พอไปทำ calibrate มาแล้วก็ไปทำ speckle ตรงนี้นะคะ แล้วมา single เหมือนเราจะผิดที่ข้อตรงนี้ geometric terrain แล้วก็ range dopper นี่ พอมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรง Digital Elevation เราต้องแก้เป็น เอ่อ เอส อาร์ ที เอ็ม Auto Download นะคะ แล้วก็มาแก้ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นค่าพิกัด ยู ที เอ็ม Automatic นะคะ แล้วก็กด Mark ออก นี่ค่ะ พอกด Mark ออกแล้ว วิธีเช็คง่ายๆก่อนที่เราจะไป digitize ก็คือ เรามาเปิดที่คลิกตรงนี้แล้วก็มาเปิดที่ Info นะคะ แล้วก็เปิด band แล้วก็ให้มาคลิกที่ภาพ มันก็จะเป็นภาพที่ตรง sigma ตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นพันแล้ว เพราะว่าเราได้ไปแก้ไขตรงนั้นมา ต่อมาเดี๋ยวเราจะขอ digitize อีกรอบหนึ่ง ก็คลิปที่แล้วเราบอกว่าทั้งมีทั้งแบบว่าให้ digitize พื้นที่น้ำแล้วก็ให้ครอบคลุม แต่ว่าเราสามารถ digitize ไปยังน้ำที่อยู่ในนาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเปล่าเมื่อเราได้ทำการ digitize เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่เดิมเลยก็คือมาที่ analysis แล้วก็ statistics ตรงนี้ เดี๋ยวต้องกดตรงนี้ก่อน มันถึงจะขึ้นให้ เอาใหม่ นี่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดรีได้เลย จากนั้นก็จะขึ้นกราฟแบบนี้เลยนะคะ ให้เรามาดูที่ค่า mean ตรงนี้ ก็จะเป็นค่าที่ถูกต้องแล้วก็คือค่าไม่เกินหนึ่งนะคะ ของ เอ่อ ค่าของน้ำจากนั้นเราจะเอาไปทำ band match ให้เราจำค่านี้ไว้นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า บางคนอาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะ ก็มากดคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาได้เลย แล้วก็กด band match จากนั้นก็ตรง name ให้เปลี่ยนเป็น water ได้เลยนะคะ water body แล้วก็มาที่ edit อืมอันนี้มันบอกว่าชื่อซ้ำนะคะ เดี๋ยวให้ชื่อนี้ นี่ จากนั้น เราก็จะกดตั้งชื่อ เอ่อ เดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้นะคะ ให้มา Operator ตรงนี้แล้วก็กด Eden จากนั้นให้เปลี่ยนดอกจันตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ add ตรงนี้นะคะ ให้เป็น sigma แล้วก็มากกว่า เอ้ย เครื่องหมายน้อยกว่า อันนี้เป็นมากกว่า เมื่อกี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเก้า นะคะ แล้วก็เดน ตรงนี้ก็จะเป็น สอง แล้วอันนี้ให้เป็นค่านั้นนะคะ ถ้ามันขึ้น <coughs> โอเคแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันจะให้เรากดรันได้ ก็กดโอเค จากนั้นก็ลองกดรันดูนะคะ อืม นี่ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้อาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ มันก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่นาข้าวตรงไหนน้ำท่วมขังนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ภาพตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กด Export Export View as Image ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่เก็บได้เลย เปลี่ยนนามสกุลตรงนี้นะคะ File of Type ตรงนี้เป็น เอ่อ GeoTIFF นะคะ แล้วก็ให้เลือกตรงนี้เป็น Full Screen แล้วก็กด Save ได้เลย แล้วก็รอมันส่งออกนะคะ เพื่อที่เราจะไปเปิดใน คิว จี เอส เดี๋ยวเรามาเปิด คิว จี เอส รอเดี๋ยวเรามาเปิดดูที่เก็บดูว่ามันส่งค่ามาหรือยังอืม เมื่อกี้ นี่ เมื่อกี้เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ มันก็เลยยังชื่อนี้อยู่ แล้วก็ดึงมาเปิดได้เลย ตอนนี้มันมองไม่เห็นนะคะ มันเป็นสีขาว เราต้องมาที่ เอ็ก วาย แซด Type ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดึง Google สัก Google หนึ่งก็ได้ เอาเป็น Google Street Map หรือว่า Google Satellite ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเลือก Google Satellite นะ แบบนี้ แล้วก็ซูมเข้าไปดู นี่ ตรงนี้ ตอนนี้เราใช้ความละเอียดที่ เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ ภาพนี้ที่เราได้ไปปรับแก้ก่อนหน้านี้ เราสามารถทดลองว่าเราจะใช้ สามคูณสาม เจ็ดคูณเจ็ด หรือ อ่า เก้าคูณเก้า ได้ อันนี้ก็คือพื้นที่น้ำท่วมในอำเภอ อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ แล้วก็อำเภอสวรรคโลกนะคะ แล้วเราสามารถทำพื้นที่ เอ่อ แห้งแล้งเปรียบเทียบได้นะคะ เราก็ไปหาข้อมูลเหมือนเดิมเลย ครั้งที่แล้วเราไปหาข้อมูลว่าอำเภอจังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวเรามาค้นดู แล้ง นี่ สุโขทัย อันนี้ก็เป็นปี หกสาม เช่นกันนะคะ ก็มีข่าวรายงานว่าก็มีอำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ หลายจุดเหมือนกันที่น้ำแห้งขอดเลยนะคะ เราสามารถนำข้อมูลเนี้ยไปทำ ไปดาวน์โหลดภาพดาวเทียม แล้วก็นำมาทำเหมือนพื้นที่น้ำท่วมได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถนำเข้าการทำแผนที่แล้วก็เอาไป Export อ่า แล้วก็ไป report ทำรายงานได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ